สวัสดีค่ะ รอบนี้นะคะกลับมาเจอกับมารีพรมารีอีกแล้วนะคะ และสำหรับในรอบนี้อีกเช่นเคยค่ะ เราอยู่กันที่บูธของกรมการค้าภายใน และสำหรับในรอบนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปรู้จักกันกับที่เขาบอกว่าเป็นของฝากจากสงขลา คืออะไรนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเจอกับอีกหนึ่งท่านผู้เชี่ยวชาญนะคะ ซึ่งเขามาจากสงขลาเลย ไปเจอกับคุณวิชาญกันต่อได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ แนะนำตัวเองอีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะ
ครับเอ่อผมชื่อวิชาญช่วยชูใจ
ค่ะ อา
นะครับ มาจากจังหวัดสงขลา
อา เพราะฉะนั้น
พร้อมกับปลากระพงเค็ม
ว้าว เพราะฉะนั้นเมื่อพูดถึงปลากระพงเค็มแบบนี้นะคะ แล้วเขามีกรรมวิธีอะไรยังไงบ้าง เพื่อที่จะทำออกมาเป็นปลากระพงเค็มหน้าตาแบบนี้ค่ะ
ปลากระพงเค็มมันนะครับ กว่าที่เอ่อเราจะได้กินอ่ากว่าที่จะมาเป็นตัวอยู่แบบนี้เนี่ยอ่าใช้เวลาในการทำอ่าจากปลาสดๆเนี่ยอ่าหนึ่งเดือนเต็ม
อืม ว้าว
สามสิบ วันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ปลาที่เลี้ยงเนี่ยปลาตัวขนาดนี้เนี่ยอ่าตอนที่มาทำเป็นปลาสดเนี่ยน้ำหนักประมาณ สองกิโลกว่า
โอ้โฮ ถือว่าไซซ์ใหญ่มากเลยนะ
อ่า แล้วก็ต้องใช้เวลาในการเลี้ยงเนี่ยขั้นต่ำแล้วก็ แปด เดือน
ว้าว
เพราะฉะนั้นเนี่ยกว่าจะได้กินปลาตัวนี้เนี่ยต้องใช้เวลาประมาณ เก้า เดือน
โอ้โฮ
แล้วก็ปลาก็จะเลี้ยงในจุดที่อ่าน้ำสะอาดที่สุดของทะเลสาบสงขลา
ค่ะ
แล้วก็เป็นน้ำจืด น้ำกร่อย น้ำเค็ม
อ้าวเป็นสาม
อ่า
น้ำเลยเหรอคะ?
สามน้ำครับปลานี่ก็คือปลากระพง
ค่ะ
สามน้ำที่เลี้ยง
อ๋อ ก็คือเพราะฉะนั้นนี่คือข้อแตกต่างที่เขาไม่เหมือนกับปลากระพงทั่วไปด้วย
อ่า ใช่ นี่คือจุดเด่นครับ
ว้าว
มันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นจุดเด่น
ค่ะ
แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ แล้วก็ทำอ่ากำลังขึ้นทะเบียน
ค่ะ
จี ไอ
อืม
สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ว่าปลานี้เนี่ยมีที่เดียวในโลก
ว้าว
ก็คืออยู่ที่ทะเลสาบสงขลา
ค่ะ
ก็เลยกลายมาเป็นปลากระพงเค็มที่เป็นของดี
อืม
แล้วก็ของฝาก
ค่ะ
จากสงขลาครับ
ถูกต้อง หรือจริง ๆ แล้วภายในงานนี้ก็ วันนี้เราอยู่กันที่งาน THAIFEX เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่บอกว่าสนใจอยากจะนำไปต่อยอดในเรื่องของธุรกิจของคุณ ก็สามารถติดต่อกับคุณวิชาญได้นะคะ
ครับ
เราก็จะมีเบอร์ contact ติดต่อให้กับทุกคนนั่นเอง งั้นทีนี้ถ้าเกิดใครที่บอกว่า อ่า เอาไปต่อยอดทางธุรกิจ สามารถนำไปใช้ในที่ไหนยังไงได้บ้างคะคุณวิชาญ
เออสามารถที่จะเอาไปส่งออกก็ได้อ่าถ้าใครอยากจะนำไปส่งออกไปจีนไปอินเดียอ่าไปประเทศอื่นๆ
เออ ค่ะ
อ่าก็ได้สองถ้าใครอาจจะทำไปเป็นชิ้นชิ้นชิ้นอ่าทำแพ็กเกจใหม่
อา
อาจจะทำแบรนด์ของตัวเองก็ได้อ่าเราทำเป็นชิ้นให้เราทำเป็นผลิตให้
ค่ะ อา
เอาไปทำแบรนด์ของตัวเองก็ได้ หรือว่าอ่าอาจจะเอาไปขายในร้านอาหารอ่าแปรรูปอ่าเป็นปลาเค็มอะไรก็ได้แล้วแต่รูปแบบที่อ่าร้านอาหารต้องการรูปแบบใหม่ๆ
ค่ะ ค่ะ
ก็สามารถทำได้ครับ
อา
แล้วก็ยินดีที่จะผลิตให้ครับ
โอเคนะคะ และเพราะฉะนั้นที่พูดมาทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือสิ่งที่บอกว่าใครที่สนใจอยากจะมาร่วมธุรกิจกันกับพวกเรา ก็สามารถมาเยี่ยมชมพวกเรากันได้ที่งาน THAIFEX นั่นเองค่ะ แต่หรือใครที่บอกว่าสนใจจริง ๆ ก็สามารถติดต่อกับคุณวิชาญได้โดยตรงเลยนะคะ ฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้ได้เลย เป็นเบอร์อะไรเอ่ย?
เบอร์โทรศัพท์นะครับเป็นไลน์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สามหก หกห้า หกแปด นะครับขอบคุณกรมการค้าภายในด้วยนะครับ
อา ถูกต้อง
ที่เอื้อให้พื้นที่ให้ปลากะพงเค็มได้มีที่ยืนในงาน
อืม
THAIFEX
อาวันนี้ปลากระพงจะไม่ได้มาแหวกว่ายในงานนะคะแต่เรามายืนกันอยู่ภายในงาน
นะครับ ขอบคุณมาก
THAIFEX นั่นเองอะงั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวใครที่สนใจนะคะก็สามารถติดตามกันได้เลยที่เบอร์ที่ให้ไว้กันเมื่อสักครู่ค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนนี้เราสองคนก็ขออนุญาตไปเดินดูกันต่อภายในงานนะคะว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างเดี๋ยวเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่แล้วกันค่ะขอบคุณคุณวิชาญด้วยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ครับ ขอบคุณครั บสวัสดีครับ สวัสดีครับ